พี่เบญ่าจับเบอร์ให้พ่อหน่อยนะ
ค่ะ
เอา3ใบ
ทำอะไร
โอเค3ใบนะ
คือลูกพ่อใหญ่หนอม
หนึ่งอ่ะ
คือลูก
ใบแรก เบญ่าเปิดนะเปิดแล้วก็หันไปหากล้องนะคะ อันนี้ใบแรกค่ะ เลขอะไร
ชื่อโม
เลข9
เลขเก้า
โอเค แล้วก็เดี๋ยวพ่อหมุน ให้พี่เบญ่าจับใหม่นะคะ อ่ะจับใหม่ ไม่จับทีละอัน อ่ะเปิด
เจ๊
เลยค่ะ
ก็แล้ว
ชึบ อ่ะเปิดแล้วหันไปหากล้อง โอ้ยกลับหัวนะเนี่ยกลับหัว
เลขหก
หมุนแบบนี้ชึบ นี่ได้เลข2อย่าเพิ่งค่ะเดี๋ยวพ่อพันนี้ก่อนอย่าเพิ่งนะ พันนี้ก่อน อ่ะจับอีกอ่ะไม่ดูจับเลยค่ะ
จะไปจับพ่อไหนตายอยากไร
เอาเดียวนะปึ๊บ
แล้วก็เลขของเลย
ได้เลขอะไรเนาะ เอ๊ะ โอ้
อุ้ย
ปึ๊บให้กล้องดู
มุด
เร็วให้กล้องดูหน่อยเร็ว
ยี่
ให้กล้องดูหน่อย ชึ้งเลขอะไร
ใช่ค่ะ
เลขเดี๋ยวหมุนก่อนหมุนก่อนเลข4
นี่
อ่ะ ต่อไปจับ2ครั้งนะอย่าเพิ่งให้พ่อ หมุนก่อน โอเคค่ะจับเลย จับ
เลขนะ
ได้มาแล้ว ได้เลข 7
เจ๊ เจ๊
เลข
เจ๊
4ได้เลข4ค่ะ แล้วก็หมุนไว้ ก่อน ต่อไปอันสุดท้ายนะ โอเค ชึบ ได้เลข
เลขไข่ เลขไข่
เลข9โอ
เลขไข่
เค เมื่อกี้เลข4เนาะทีนี้เลข9เลย9449นะคะ ก็ตามนั้นเลยค่ะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บกล้องจุ๊บกล้อง จุ๊บกล้อง จุ๊บโอเค